ใส่หมดเลย ใบชะพู หอยตัวใหญ่ๆ หอยตัวใหญ่ๆ มันมีอยู่หลายร้านเหมือนกันหอย แต่ว่าเราไปซื้อร้านนี้ไง นี่นะคะ แล้วก็ใบชะอมนะคะ ชะอมนี่ก็ ใส่ลงไปเลย หมด ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ น่ากินมาก เอาผักลงไปข้างล่างก่อน ดูสิคะ หอยตัวใหญ่ๆ หอยน่ากินมากเลย พอมันโดนน้ำแล้วมันยิ่งไอ้นี่นะ มันเขาเรียกอะไรนะ มันรับน้ำอ่ะ มันอุ้มน้ำไว้ นี่นะคะ ใบ น้ำตาลก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ใช้ได้แล้วเนี่ย โคเลโคเลโคเล โคเลโคเลโคเล เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะคะ จัดโต๊ะกินข้าวได้เลยนะคะ หอมมากเลยค่ะ หอมหอม ดูสิคะ น่ากินมาก Thank you so much. Hello my friend. Hello my friend. มาค่ะ It's lunch It's lunch. Good afternoon. Good afternoon. ขอชิมหน่อย ขอชิมหน่อย อร่อย อร่อย ใส่พริกนะคะ พริกแดง ถ้าไม่พอเราก็เพิ่มลงไป เสร็จแล้วนะคะ ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ขอบคุณหลายๆ Thank you so much Thank you so much นะคะ ดูสิคะ มาค่ะ มากินข้าวกันนะคะ Thank you Thank you ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ สีสวย น่ากิน อยาก <laughs> ถามถึงรสชาติค่ะพี่ดา <laughs> อร่อยค่ะ รสชาติก็อร่อย นี่เดี๋ยวลองชิมอีกทีหนึ่ง เขาเรียกอะไรนะ เผ็ด เผ็ดเค็ม หวาน หวานอมนิดๆนะ แล้วก็หอมใบชะพู อร่อย พอแล้ว พอแล้ว อร่อยมาก อร่อยมากถึงมากที่สุด ประมาณนั้น <laughs> มาค่ะ เดี๋ยวเราขอตักใส่ปิ่นโตนะคะ ใส่บาตรนะคะ ตักใส่บาตรแล้วก็มากินข้าวกันนะคะ มาเลยค่ะ มากินข้าวกันนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว กินข้าวกันค่ะ นี่นะคะ แกงหอยของเรา วันนี้เรามีส้มนะคะ มีส้ม มีส้ม แล้วก็มีกล้วยนะคะ <laughs> มีกล้วยนึกถึงเสี่ยเลยนะคะ เสี่ยจะชอบกินกล้วย แต่เสี่ยไม่สบาย เสี่ยก็เลยอดกินกล้วยนะคะ เสี่ยไม่สบาย เสี่ยก็อดกินนะคะ Thank you so much นะคะ Hello hello my friend.